อย่างไรก็ตามตอนนี้การส่งอาวุธที่ไปทำการสนับสนุนให้กับทางฝั่งของยูเครนคราวนี้รัสเซียขู่เอาคืนวัดใจกันแล้วกัน นะครับว่าคราวนี้ถ้าสหรัฐอเมริกายังคงส่งอาวุธไปนะครับการต่อสู้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาโดยตลอดนะครับว่าถึงแม้ว่าจะส่งโดรนไปส่งอาวุธอะไรไป สนับสนุนในยูเครนจนถึงขณะนี้ไม่สามารถที่จะทำให้ยูเครนเอาชนะรัสเซียได้เพียงแต่ยื้อสถานการณ์ได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นแต่พอมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะทำการส่งอาวุธลักษณะดังกล่าวนะฮะไปให้กับยูเครน รัสเซียก็ทำการซ้อมรบนะครับหน่วยนิวเคลียร์นั่นหมายความว่ายิงระเบิดนิวเคลียร์ลงยูเครนจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะเมืองหลวงทีเดียวฮะ ตายกันเป็นล้านคนเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศคราวนี้ก็วัดใจระหว่างโจไบเดน นะครับกับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินขู่กันไปขู่กันมา จะเอายังไงฮะน้ำมันประเทศไทยก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยูเครนถูกถล่มหลายจุดคาดรัสเซียเล็งไปที่รถไฟยูเครน หวังอาวุธตะวันตกพลิกสถานการณ์ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกิดเหตุระเบิดในหลายจุดในกรุงเคียฟหรือ1วัน <coughs> หลังจากยูเครนอ้างว่ายึดพื้นที่บางส่วนในเมือง ซีวีโรโดเนสคืนจากรัสเซียนะครับยูเครนยังตั้งความหวังว่าพบอาวุธที่ตะวันตกสัญญา จัดหาให้จับพลิกสถานการณ์นะครับกลับคืนมาให้มอสโกนะครับนั้นพ่ายแพ้ ในขณะที่สื่อนอกวิเคราะห์นะครับว่าในอเมริกาของไบเดนใครๆก็ เหมือนไม่ค่อยรักประธานาธิบดีแม้แต่เด็กทารกยังส่ายหน้าเลยทีเดียว นะครับถ้าหากหอมแก้มเด็กๆตัวน้อยๆนะครับถือเป็นโอกาสในฝันของนักการเมืองที่จะได้ถ่ายภาพเซลฟี่ในการ คัดเลือกมีการเผยแพร่ผ่านสื่อเรียกคะแนนนิยมนะครับทางบวกอย่างเห็นการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกลับแสดงถึงความงุ่มง่ามในการรับมือการแก้ปัญหาสภาวะขาดแคลนนมผง เลี้ยงทารกทั่วประเทศจึงกลายเป็นฝันร้ายทางการเมืองอย่างรวดเร็วรวมทั้งกลายเป็นสัญลักษณ์นะครับของสมัยการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับหนักเหลือเกินเพื่อยับยั้งความไม่พอใจของผู้คนในวงการต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นคะแนนนิยมของไบเดนกำลังต่ำลงนะครับ ในขณะที่มีการยิงขีปนาวุธถล่มรัสเซียหวนโจมตีเคียฟรอบ1เดือนยูเครนทวงคืน ซีวีโด โรโดเดสได้ครั้งหนึ่งนะฮะต่อมาก็รัสเซียก็ใช้ขีปนาวุธโจมตีกรุงเคียฟนะครับถือเป็นครั้งแรกในรอบ1เดือน เจ้าที่ยูเครนอ้างว่าทำการตอบโต้นะครับสมรภูมิทางตะวันตกนะครับเมืองซีวีโรโดเนสได้แล้วครั้งหนึ่ง ขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินส่งสัญญาณเตือนสหรัฐอเมริกาอย่าคิดส่งอาวุธพิสัยไกลเข้ายูเครน ไม่เช่นนั้นจะเล็งเป้าหมาย ที่ไม่เคยโจมตีมาก่อนนะครับซึ่งก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันในขณะที่พบ ผู้เสียภาษีเยอรมนีต้องจ่ายถึงนะฮะ 1.8 แสนล้านต่อปีจ่ายเพิ่ม หลังรัสเซียคว่ำบาตรก๊าซนะครับมาตรการการคว่ำบาตรการตอบโต้ของรัสเซียที่กำหนดมาตรการของบริษัทก๊าซพรอมเยอรมนีนะครับและบริษัทลูกอาจทำให้บรรดาผู้เสียภาษีของเยอรมนีและผู้ใช้ก๊าซนะครับต้องแบกรับภาระอีกจำนวน 5,000 ล้านยูโรหรือราว 1.8 แสนล้านบาทต่อปี สำหรับการจ่ายชดเชยนะครับ ตามรายงานของนิตยสารนะครับรายสัปดาห์ของตะวันตกโดยอ้างคำสัมภาษณ์ของตัวแทนภาคอุตสาหกรรมนะครับก็กระอักเลือดเลยทีเดียวในขณะที่ ราคาเบนซิน นะครับของสหรัฐอเมริกาพุ่งเป็น2เท่าตัวตั้งแต่รับประธานาธิบดีโจไบเดนรับตำแหน่งสวนทางรัสเซียที่คาดโกยเงินมหาศาลในปีนี้ ราคาเบนซินในสหรัฐอเมริกาทุบสถิติ นะครับตลอดกาลอีกรอบหนึ่งแตะระดับ 4.81 ดอลลาร์ต่อแกลลอน เมื่อ ตอนเช้าวันที่ 4 มิถุนายนสถานการณ์ที่ยังไม่สู้ดีสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนผิดกับฝั่งของรัสเซียที่คาดหมายว่าจะทำกำไรส่งออกพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะถูกสหภาพยุโรปและอเมริกากำหนดมาตรการคว่ำบาตรห้ามส่งออกน้ำมันก็ตาม นะครับในขณะที่เกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกายิงขีปนาวุธชุดใหญ่ฮะ8 ลูกทำการตอบโต้เกาหลีเหนือ กองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาก็ยิงขีปนาวุธออกจากพื้นดินสู่อากาศนะครับจำนวน 8 ลูกไปตกที่นอกชายฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลีโดยเป็นการตอบโต้ที่เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยใกล้ ติดต่อกันถึง 8 ลูกสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่ากองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกายิงขีปนาวุธ 8 ลูกต่อเนื่องเป็นเวลา 10 นาทีตั้งแต่เวลา 4:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่น เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความพร้อมของกลุ่มพันธมิตรของโซลและวอชิงตันที่จะลงมือโจมตีอย่างแม่นยำต้นต่อแหล่งขีปนาวุธศูนย์บัญชาการและหน่วยสนับสนุนของเกาหลีเหนือ เจ้าที่กระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ยืนยันว่าระบบขีปนาวุธนะครับทางยุทธวิธีของกองทัพได้ยิงขีปนาวุธจำนวน 8 ลูกออกไปจริงสหรัฐอเมริกาและก็ทางเกาหลีใต้นั้นต่อต้าน พวกยิงขีปนาวุธแต่ปรากฏว่าตัวเองก็ยิงเองในขณะที่แกนนำเดโมแครตขวาง นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนไปง้อเจ้าชายสู้น้ำมันแพงเตือนความจำไกลอนุมัติฆ่า <coughs> คาชอกสกี้ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าเขาไม่ควรเดินทางไปซาอุดิอาระเบียและเข้าเฝ้าเจ้าชายมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน ซึ่งตามข้อมูลข่าวกรองของสหรัฐอเมริการะบุว่าเป็นผู้อนุมัติปฏิบัติการจับกุมและสังหารนายจามานคาชอกสกี้คอลัมนิสต์ชื่อดังของวอชิงตันโพสต์จากความเห็นของนายอดัมชิปประธานกรรมาธิการข่าว กรองประจำสภาผู้แทนราษฎร นะครับของพรรคเดโมแครต นะครับ คาชอกสกี้เป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเขียนบทความให้กับวอชิงตันโพสต์วิจารณ์นโยบายต่างๆของมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานถูกสังหารหั่นศพนะครับโดยบรรดาผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับเจ้าชายในกงสุลของซาอุดิอาระเบีย นะครับที่ผ่านมาซาอุดิอาระเบียนะครับปฏิเสธเร่งยกระดับการส่งออกน้ำมันแม้สหรัฐอเมริกาโต้แย้งว่าอุปสงค์โลกสำหรับน้ำมันดิบฟื้นตัวเร็วกว่าคาดหมายไว้นะครับหลังจากโควิด -19 ระบาดใหญ่ขึ้นมา เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับในสหรัฐอเมริกาเกิดการกราดยิงนะครับ3เมืองรวดมีคนตาย9ศพได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนเลยทีเดียว เกิดเหตุการณ์ยิงใน เมืองของอเมริกันส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิต9รายได้รับบาดเจ็บ25คนจากการเปิดเผยของตำรวจเหตุความรุนแรงอาวุธปืนนะครับในสหรัฐอเมริการะลอกล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับเกิดเหตุคล้ายๆกันในเท็กซัสนิวยอร์กโอคลาโฮมา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดการกราดยิงในโบสถ์ของไนจีเรีย ตายเกลื่อนนะ50ศพผู้หญิงเด็กก็ยังไม่เว้น กลุ่มมือปืนบุกเข้าไปกราดยิงโบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของไนจีเรียระหว่างกำลังมีพิธีสวดมิสซานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า50รายรวมทั้งเด็ก นะครับและก็ผู้หญิงนั้นเกิดเสียชีวิตด้วย วัดใจกันอีกยกหนึ่งระหว่างโจไบเดนกับประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินหลังจากปูตินขู่จะยิงถล่มเป้าหมายใหม่ๆของหากสหรัฐอเมริกาส่ง อาวุธพิสัยใกล้ให้กับยูเครน นะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับผู้นำของรัสเซียได้ให้สัมภาษณ์ขู่สหรัฐอเมริกาว่ากองทัพรัสเซียจะเปิดฉากยิงถล่ม เป้าหมายใหม่ๆหากชาติตะวันตกส่งอาวุธพิสัย มีพิสัยโจมตีไกลให้แก่ทางยูเครน สหรัฐยืนกรานจะไม่ส่งทหารมานะครับในการเรื่องขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเข้าไปทำสงครามกับยูเครน ทว่าวอชิงตันและพันธมิตรใช้วิธีติดอาวุธส่วนเคียฟไม่ว่าจะเป็นโดรนปืนใหญ่ นะฮะ อัตราจรฮาวฮิตเซอร์นะครับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบประทับบ่ายิงสตริงเกอร์นะครับรวมถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจฟลิน นะครับล่าสุดก็ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศก็จะส่ง เครื่องยิงจรวดลำกล้อง M142 นะครับ ซื้อ เทียบไปใช้กับยูเครนหลังยืนยันจากเคียฟว่าจะไม่ถูกนำไปใช้ในเป้าหมายในรัสเซียปูตินก็ชี้ว่าอาวุธทางตะวันตกส่งมาให้ไม่มีอะไรใหม่ และไม่สามารถจะพลิกสถานการณ์ได้แต่เตือนว่ารัสเซียพร้อมจะตอบสนองหากสหรัฐอเมริกาส่งมอบจรวดพิสัย เดินทางไกลให้แก่เคียฟเพื่อใช้กับระบบซึ่งโจมตีเป้าหมายไกลสุดถึง300 กิโลเมตรก็หมายความว่าจะไปยิงเป้าหมายใหม่แหละในขณะที่ EU ยังไม่มีแผนห้ามนำเข้าก๊าซจากรัสเซีย จากการพูดคุยหารือใน EU ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมที่กำหนดเล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีรุกรานของยูเครน ยังไม่นับรวมถึงการแบนการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากมอสโกจากการเปิดเผยของนะครับประธานด้านเศรษฐกิจและคณะกรรมาธิการยุโรปสรุปก็คือว่าก๊าซก็คงนำเข้าได้ตามปกติเพราะว่าตอนที่ยุโรปกำลังเข้าสู่หน้าหนาว ในเชิงงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจเหตุการณ์ในช่วงนี้ปรากฏว่าในสหรัฐอเมริกายังคงเกิดการกราดยิงอย่างต่อเนื่องฮะหลังจากที่มีการใช้ มาตรการที่เรียกว่าเปิดเสรีนะครับเรื่องของอาวุธก็มีการกราดยิงอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดคราวนี้ก็เสียชีวิตไปอีก9ศพ นะครับเรื่องของก๊าซฮะ สหภาพยุโรปนะครับมีมาตรการคว่ำบาตรแต่ไปไปมามาสหภาพยุโรปมีมาตรการคว่ำบาตรพลังงานแต่ไม่รวมถึงก๊าซนะยังคงปล่อยให้ก๊าซขายได้สำหรับรัสเซีย จนถึงขณะนี้มาตรการที่กำลังเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับก็มีรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดน จะเดินทาง นะครับไปพบกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานเพื่อขอให้มีการลดราคาน้ำมันลง นะครับแต่จนถึงขณะนี้ ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาด้านข่าวกรองเองก็คัดค้านไม่ต้องการที่จะให้โจไบเดนเดินทางไปง้อแต่ อเมริกันชนกำลังลำบากราคาน้ำมันกำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ในเชิงงานสังเคราะห์มาตรการขณะนี้สหรัฐมีทางออกไหมที่จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงนะครับไม่มีทางออกสหรัฐมีทางเดียวทางสุดท้ายแล้วล่ะ นะครับหว่านล้อมไปทั่วทั้งยุโรปทั้งเอเชียเพื่อที่จะ เทขายน้ำมันของตัวเองเพื่อหวังให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงแต่ต่ำได้ในเพียงชั่วคราวฝั่งตะวันออกกลางนะครับลดกำลังการผลิตเลย นะครับ ลดสู้ทำให้ราคาน้ำมันต่ำมาพักเดียวตอนนี้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นคะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังต่ำลง ประกอบกับความอายุมากของประธานาธิบดีโจไบเดนก็ปั้มปั้มเป๋อเป๋อพูดผิดพูดถูกเรื่องเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นฮะเรื่องของนมผงที่ไม่สามารถแก้ปัญหาในสหรัฐอเมริกาได้ทำให้ตอนนี้ ประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 40 ปีอังกฤษก็โดนด้วย นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้มีทางเดียวฮะก็คือต้องไปเจรจากับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานที่สหรัฐอเมริกามีการเล่นงานเจ้าชายอย่างเต็มรูปแบบ นะครับมาโดยตลอดกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของ จามานคาชอกสกี้ผู้สื่อข่าวของวอชิงตันโพสต์นะครับที่ไปตายในสถานทูตของตุรกี อย่างไรก็ตามตอนนี้การส่งอาวุธที่ไปทำการสนับสนุนให้กับทางฝั่งของยูเครนคราวนี้รัสเซียขู่เอาคืนวัดใจกันแล้วกัน นะครับว่าคราวนี้ถ้าสหรัฐอเมริกายังคงส่งอาวุธไปนะครับการต่อสู้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาโดยตลอดนะครับว่าถึงแม้ว่าจะส่งโดรนไปส่งอาวุธอะไรไป สนับสนุนในยูเครนจนถึงขณะนี้ไม่สามารถที่จะทำให้ยูเครนเอาชนะรัสเซียได้เพียงแต่ยื้อสถานการณ์ได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นแต่พอมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาจะทำการส่งอาวุธลักษณะดังกล่าวนะฮะไปให้กับยูเครน รัสเซียก็ทำการซ้อมรบนะครับหน่วยนิวเคลียร์นั่นหมายความว่ายิงระเบิดนิวเคลียร์ลงยูเครนจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะเมืองหลวงทีเดียวฮะ ตายกันเป็นล้านคนเลยทีเดียวซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้สหรัฐอเมริกาเคยทำกับญี่ปุ่นมาแล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยถล่มที่มิยาซากินะครับส่งผลทำให้สงครามโลกต้องยุติลงเกมนี้น่าสนใจนะครับว่าวัดใจกับคนละหมัดรัสเซียพยายามจะเลี่ยงไม่ยิงสงครามนิวเคลียร์ไม่ใช้สงครามนิวเคลียร์ แต่จนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกายั่วยุทุกวิถีทางและเกมตอนนี้สหรัฐอเมริกาเสียเปรียบรัสเซียมากกว่าเดิมนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน